I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.
สวัสดีค่ะ <coughs> โอ้ตื่นมาด้วยเสียงแหบแห้ง วันนี้ก็ตื่นมาพร้อมกับของมาส่งที่บ้านนะคะ ซึ่งในช่วงนี้ของที่จะมาส่งเนี่ยก็เป็นอะไรไปไม่ได้เลย นอกจาก WHEN NIGHT ของ MB Oracle นะคะ นี่ ส่งไวมากเลยนะ ของเราเห็นเขาส่งให้เราเมื่อวานส่งแฟลชนะ แล้วก็วันนี้ของถึงเลยนะคะ ก่อนตอนเที่ยงเอาล่ะ เดี๋ยวเรามา เปิด กันชมดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะ โอเค ก็ MB Oracle สำหรับ When Night เนี่ย ตั้งแต่เราเห็นน่ะ เราก็อยากได้เลย เพราะว่าเราเป็นคนชอบญี่ปุ่นใช่ไหม คือมันอาจจะแบบไม่ได้ญี่ปุ่นจ๋าแบบโหเป็น Yokai ญี่ปุ่นหรืออะไรนะ แต่ว่ามันเป็นภาพมันออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ แล้วเราก็ชอบมาก เราก็เลย F มาตั้งแต่เปิดพีเลยนะคะ ดูสิมีของอะไรมาบ้าง เห็นไหม ฮึบ เป็นคนชอบอะไรแดงๆนะ หมายถึงว่า คือสีที่เราชอบอะ่ะ มันคือสี อุ๊ย นี่เขามีตามาให้เลยนะ ของ MB Oracle นะคะ Thank you so much thank you thank you เหมือนกันนะคะ <laughs> ที่ผลิตไพ่สวยๆมาให้นะ นี่ เธอแล้วแบบ สำรับนี้คือภาพมันสวยมากอะคือมันโดนใจเรามากเลยเว้ย เพราะว่าเราเป็นคนชอบ อย่างที่บอกเราเป็นคนชอบญี่ปุ่นใช่ไหม ออกแนวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นน่ะ นี่ ค่ะ ก็จะมีเป็นโปสการ์ดกับ เราขอเรียกว่านามบัตรเป็นอีบุ๊กในการดาวน์โหลดคู่มือนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ พวกสำรับไพ่เนี่ยก็จะไม่ค่อยมีเป็นหนังสือแล้วนะ ก็จะให้เราดาวน์โหลดเป็นคู่มือเอา โอ้ย สวยมากเลยทุกคน นี่ ถุงผ้าสีแดงแรงฤทธิ์ นี่ค่ะ มีประทับตา When Night Meet the Spirit World เมื่อราตรีบรรจบโลกวิญญาณนะคะ ก็ตรงตามคอนเซปต์เลย คอนเซปต์นี้เขาจะเป็นออกแนวแบบว่า ติดต่อโลกวิญญาณ นู่นนี่นั่น แล้วก็จะมีอันนี้เป็นถุง Secret ที่เจ้าของผู้ผลิตไพ่เขาบอกเป็น Secret นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคืออะไร โอ้ยทุกคน นี่ อันเนี้ยไอตัวเนี้ยน่ารักมากเลยนะ เราเห็นคนที่แบบว่า เขาได้แล้วอะแต่เขาแบบว่าเอาให้ดูว่าทุกคน มันเป็นไฟน้องกระสือ คือตรงเนี้ยมันเปิดไฟได้เว้ยทุกคน แล้วมันสวยมาก อ่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูก่อน อ่ะ กลายเป็นว่ารีวิวของแถมไปแล้วนะ โอเค ดูสิทุกคนมันน่ารักขนาดไหน มันดีต่อใจ โอ้ย น่ารักมากเลย ทีนี้เก็บยังไง เก็บก็น่าจะเสียบที่เดิมนะ นี่ค่ะ แล้วก็มี กระจก เป็นกระจกแน่เลย เป็นกระจกนะคะ แถมมีข้างหลังเป็นกระจกแบบนี้ น่ารักมาก ของแถมน่ารักมาก อุ้ยขอบคุณมากๆค่ะ รู้สึกดี โอ้ยแต่พออย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าเราอยากได้ฐานตั้งอ่ะ ที่เขามีอ่ะ ซื้อได้ไหม <laughs> ไม่พีแล้วนะ ซื้อได้ไหม อยากได้แบบครบชุดเลยอ่ะ มีผ้าปูด้วยนะทุกคน มีผ้าปูสวยมาก เราว่าถ้าเราแบบว่า ถ้าไม่ได้แถมมาเราก็จะไปซื้อนะ เพราะว่าเล่นเกมก็คือไม่เคยได้กับเขา เน้นเข้าร่วมและไม่เน้นเข้ารอบ <laughs> เป็นคนดวงกุดนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นของแถมนะคะ ของแถมจากสำนักนี้นะ โอเค ทีนี้เราก็มาดู ตัวพระเอกของเรากันดีกว่า อุ้ยถุงสีแดงสวยมากอะ เอาไว้เก็บเอาไว้ใช้ได้นะเนี่ย เอาไว้แบบรีวิวไพ่อะไรอย่างเงี้ย มา เรามาแกะกันเลยนะคะ ที่จริงอ่ะ เราอ่ะก็ไม่ซีเรียสเรื่องเลขสำรับนะ แต่พอแบบได้มาหลายๆสำรับแล้วเงี้ย ก็รู้สึกว่าเฮ้ย ฉันก็อยากได้แบบ จุ่มกาชาแบบของแรบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ปะ มันก็ต้องมีกันบ้างปะ ที่แบบเฮ้ยสำรับนี้เราได้เลขสวยอะไรเงี้ย ห่อมาดีนะทุกคน เดี๋ยวเราขออนุญาต อุ๊ย อ๋อ อันนี้เป็นการเปิดเดี๋ยวเราปิดหน้าเราไปก่อนแล้วกันนะ อุ้ยทุกคน เราได้เลข 92 ค่ะ สำหรับนี้ อ๋อ เลขดีหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ เพราะว่า <laughs> ไม่เก่งเรื่องตัวเลขเลย แต่เหมือนเลข 9 ก็ดีต่อใจเราหมดแหละ <laughs> โอเค อุ้ยทุกคนกล่องดีมาก When Night เนี่ยเราถึงบอกว่าสำหรับเนี้ยมันต้องมีเว้ย มันต้องมีจริงๆ มันแบบสวยอะ เกินไปอะ เกินไปมาก อันนี้เราไม่ต้อง เราขออนุญาตแกะแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะ เวลาพูดเสียงมันจะได้ไม่กึกกักนะ โอ้ย เธอมันดีต่อใจมากเลย และนี่ เจ้าของเขาแพ็คมาดีมากนะคะ มุมกล่อง มุมเกิงอะไรเงี้ย ก็คือเรียบ เรียบเก็บเนียบ ไม่มีตำหนิเลย When Night Meets the Spirit โอเค เรามาเปิดด้านในกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่ค่ะ ข้างในนะ จะเป็นตัวกล่องนะคะ สวยมาก ก็อันนี้ นี่ โอ้ย ขอบแดง ดีต่อใจ เล่นไฟ ดูความสวยงามนี้ ค่ะ อันนี้จะเป็นใบแรกนะ เจอดี ตัวตนราง แรงแห่งศรัทธา เดี๋ยวเราขออนุญาตปั๊บ เงียบจังเลย <laughs> เนี่ยค่ะ หน้าไพ่ก็จะประมาณนี้นะคะ หน้าไพ่สวยมาก นี่ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นลายนี้นะคะ สวยมาก สวยมาก แล้วก็ขอรีวิวประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาจับไพ่ว่าไพ่อยากบอกอะไรกับเรา 5 ใบพร้อมกันนะคะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวเรามาจับไพ่ 5 ใบนะคะ ว่าที่เราได้นี่เราจะได้เป็น 5 ใบไหนนะคะ ไพ่อยากคุยอะไรกับเรา ขออนุญาตสลับเลยนะ ทุกคนกรีดง่ายนะ มันลื่นอ่ะ มันลื่นเหมือนขลัง แต่ว่ามันไม่ได้ลื่นปื๊ดไปอยู่หน้าบ้านเหมือนขลังปิดตำนานอะนะคะ ถ้าคนที่เคยจับไพ่ขลังปิดตำนานก็น่าจะพอรู้ใช่ไหมว่าไพ่ขลังปิดตำนานเนี่ย <laughs> มันลื่นไหล ลื่นดิ้นได้เหมือนปลาไหลนะคะ โอเค อ่ะ มาอีกที ยืบ ยืบก็เวลาเราเปิดไพ่เราก็จะมีสวดของเราอะนะคะ ก็อาจจะแล้วแต่คนก็ได้ บางคนก็อาจจะไม่ต้องสวดอะไรก็คือจิบได้เลยนะคะ ก็ขอให้อยากบอกอะไรกับเรา ขออนุญาตปิดหยิบ 5 ใบ สะท้อนเงา reflection นะคะ กลัวแต่อยากรู้ สั่นสู้หรือเปล่า เจอดี เฮ้ยเขาบอกเดี๋ยวเราจะเจอดีนะคะ แล้วก็ใบที่4 ปึ๊บ บุญส่งถึงค่ะ แล้วก็ใบสุดท้าย อยากบอกอะไรกับเราคะ ฟึบ ยิ้มรับวันใหม่ เอ้ย น่ารักมากเลยตัวเนี้ย โอเค ทุกคน และนี่ก็คือ และนี่ก็คือ 5 ใบที่เราได้มานะคะ มีเงาสะท้อน กลัวแต่อยากรู้นะ เจอดี บุญส่งถึงแล้วก็ยิ้มรับวันใหม่นะคะ ทุกคนตีความกันได้ว่ายังไงบ้าง อย่างของเรานี่เราตีความถ้าแบบไพ่อยากบอกอะไรเราอะนะ ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนกับให้เราเนี่ยอาจจะแบบว่า เป็นคนที่แบบว่า อยากทดลองอะไรใหม่ๆอะคือเราเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไร คือเราต้องเห็นนะ เราถึงจะเชื่อนะเหมือนว่าอ่ะเนี่ยมันก็บ่งบอกถึงตัวเราเหมือนกันนะ แล้วก็เจอดีเนี่ยเดี๋ยว <laughs> ไพ่มันอาจจะบอกว่าเนี่ยไม่เชื่อฉันเดี๋ยวเธอเจอดีเลยอะไรอย่างงี้ <laughs> แล้วก็บุญส่งถึงนะคะ แล้วก็ใบที่เราชอบมากยิ้มรับวันใหม่ ทุกคนมันน่ารักมากเลยนะ เหมือนกับว่าเขาให้กำลังใจเรา แต่ก็จริงๆค่ะ เมื่อเช้าเราก็มีเรื่องแย่ๆนิดหน่อยนะคะ สักเรื่องสองเรื่องนะ เช้านี้ก็เป็นไปประมาณนี้นะคะ ค่ะสำหรับเวนไนก็ประมาณนี้นะคะ มารีวิวให้ดูพอหอมปากหอมคอ คือไม่อยากรีวิวหมดเพราะว่าอยากให้ไปอุดหนุน ไพ่กันด้วยนะคะ มันน่ารักมากจริงๆทุกคน แล้วก็ราคาไม่แพงนะ ก็ทุกคนถ้าเป็นวงการไพ่ก็น่าจะรู้ว่าควรจะต้อง <laughs> ซื้อเก็บก่อนที่ราคามันจะโดดนะคะ ก็วันนี้ก็น่าจะได้ประมาณนี้ และการนี้ก็คือตัวสำรับนะคะ ให้ดูใหม่ เราได้เลข 92 ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นของแถมต่างๆ ซึ่งน้องน่ารักมาก มีน้องกระสือมานะคะ แล้วก็นี่ถุงแดง ใส่เห็นว่าใส่ สำรับได้พอดีนะคะ นี่ ก็วันนี้ก็ขอหอมปากหอมคอประมาณนี้นะคะ มารีวิวให้ชมกันสำหรับสำรับใหม่ที่เพิ่งออกแล้วก็เพิ่งส่ง ทุกคนบางคนอาจจะเพิ่งได้รับในวันนี้เมื่อวานนี้หรืออาจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะคะยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมกันนะคะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย